วันนี้เราจะมาดู Optimus ทู X ในอีกซอฟต์แวร์ครับ เพราะว่าตัวเดิมนี่จะค่อนข้างอืด แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหม่กว่า แล้วก็คาดว่าจะเป็นตัวที่ pre-release แล้ว ถ้าไม่มีบั๊กอะไรนะครับ จะเป็น วี สิบ เอ ยังเป็น สองจุดสองจุดสอง อยู่ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหน้า home screen เนี่ยจะเร็วขึ้นเยอะมาก นี่ผมเปิด live wallpaper อย่างนี้เนี่ยมันถึงเร็ว ยัง scroll ได้เร็วกว่าแล้ว ไม่กระตุกเลย ส่วนการเข้าฟังก์ชันต่างๆให้จะเร็วขึ้น โดยเฉพาะเมนูเนี่ยชัดๆเลย ไม่มีอาการแหลกให้เห็นเลยครับ scroll ได้ลื่นกว่าเดิมเยอะ เลขส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือฟอนต์นะครับ จะไม่ใช่แบบ default แบบใน Arc กับ Neo หรือเป็นอังสนานิวที่เคยเห็นในหลายๆรีวิวนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ ที่ LG ทำขึ้นมาเองนะ จะเป็นจะดูดีหน่อย แล้วก็ ขนาดพอดีพอดี ดูๆแล้วไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ ลองมาดูเข้าเว็บดีกว่า นี่ผมลองเข้าซักซื้อซักนะครับ ที่ เรียกว่าแสดงผลแฟลชแบบมหาโหดมาก ทูเอ็กก็รันได้นะครับ รันได้สบายๆด้วย อาจจะมีอาการกระตุกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าดีมากๆในบรรดา สมาร์ทโฟนด้วยกัน เห็นว่าการแสดงผลฟอนต์ใหม่นี่จะ ดูโอเคดีแล้วก็การตัดคำนี่จะใช้ได้แล้ว ไม่มีปัญหาเลย ส่วนด้านควอดรันต์นี่ ลองดีกว่าเนาะ เห็นว่า quadrant ก็ไม่เปลี่ยนไปมากนะครับ ก็คือ range จะต่างกันนิดนึง บางทีก็ test ได้ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย มากครับ แล้วแต่ว่าเรา แรมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเปิดเยอะก็เหลือน้อยหน่อย แต่โดยรวมก็โอเคครับ